ครับสวัสดีครับผม Top Story 5นะผมก็คือเป็นนายหน้า creator นะผมนายหน้า TikTok Shop นะครับวันนี้นะครับผมนี่นะครับใครสนใจเข้ามาติดตามเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับผม @TopStory5 นะผมสามารถค้นหาใน TikTok ได้เลยนะครับผม วันนี้เราก็พากันมาดูสินค้าแล้วก็ดู ยอดขายของนายหน้าเรานะครับ วันนี้เราได้กี่บาทนะครับผม เราก็กดไปที่ TikTok Shop เลยนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับผม รายได้นะครับ ไม่ใช่ ขออภัยครับผม ยอดขายวันนี้656 บาทนะครับผม แล้วกดเข้าไปดูนะครับ วันนี้เราได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ วันนี้เราได้ค่าคอมมิชชั่นที่ 37 บาทนะครับผม ตอนนี้ก็ได้น้อยกว่าเมื่อวาน 50% นะครับผม เมื่อวานเราได้อยู่ประมาณ 60 บาทนะใช่เอาไป 13 บาท แล้วก็วันที่ นะครับ กำหนดเองวันที่ 7วันที่ 7นะครับเราดูวันที่ 7วันที่ 7 ได้อยู่ที่ 165 บาทนะครับผม